มันเนี่ยนะ เหมือนกับทุกๆคนที่โดน สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับพี่บุปผาสวัสดีพี่เท็ดดี้สวัสดีครับพี่จิ๋วสวัสดีครับพี่แก้วสวัสดีทุกๆคนเลยครับพี่อุ๋งพี่อุ๋ยพี่สว่างนะ คือผมโอ้โหมันเยอะมากนะมันเร็วมากนะสวัสดีทุกๆคนแล้วกัน ถึง 30,000 เมื่อไหร่บอกแล้วกัน สลักหินอยู่แถวนี้นี่เองสระบุรี เมืองจีน นะ <laughs> โคตรมัน นะครับ เอาความเชื่อ มาหลอกคน มันจริงๆนะ ผมนับไปนับมาตอนนี้ความเสียหายน่าจะเกินถ้าถามผมนะ น่าจะเกิน200มันเอาเงินไปไหนพิธีกรบดีมันเอาเงินไปไหนเนี่ยเกือบ200 ล้านอ่ะทำล้อเล่นไปเนี่ย เยอะมากนะ มันติดเล่นจนมีหนทางหมุนเงินแบบนี้เคยเจอประสบการณ์มาแล้วเฮียนะ บอล <laughs> แม่งการพนันนี่มันทำได้ทุกอย่างเลยนะคือชีวิตมันนะถ้าเดินทางแบบถูกต้องนะเดินแบบตรงๆนี่มันเป็นคนที่แม่งยืนอยู่บนสังคมที่ดีมากนะ โอ้ตายแล้ว คือตอนเนี้ย ถ้าถามเดียนะบล็อกเลยนะ มีโอกาสหนี ขอบคุณมากครับพี่อุ๋ยขามีโอกาสหนี พี่นิวสวัสดีครับ จริงๆมีโอกาสหนี สวัสดีค่ะเอาโทรศัพท์ไปซ่อมมาค่ะจ้า โอ้โห นี่มันเอาทุกอย่างตั้งแต่วัยรุ่นเลยนี่วะ นี่มันวัยรุ่นสร้างตัวหรือวัยรุ่นแม่งสร้างหนี้วะ นะสวัสดีค่ะ มันดีนะ โอ้โหมันแบบ คือมันล้วงลึกลึกไปลึกมาลึกไปลึกมาโอ้โหเฮ้ยมึงขนาดนี้เลยเหรอวะ ฝากเคาะหน้าจอฝากกดแชร์ไลค์นะครับเดี๋ยวถึง 30,000 เตือนด้วยแล้วกันเดี๋ยววันนี้มีฮา นะแล้วดีเจที่ชื่อ จ๊ะจ๋าเราโดนด้วยไหม แหมไม่รู้จะพูดยังไงนะพี่มหาราณีครับสวัสดีพี่รัชดา พี่รัชดาสวัสดีจ้ะ เนี่ยมันหนีแน่นะผมบอกแล้วอ่ะมันหนีแน่นอนมันเจอแบบเนี้ย แล้วพฤติกรรมมันเนี่ยตั้งแต่เด็กๆมันไม่ใช่เป็นคนที่แบบ เป็นคนดีมาก่อนต้องบอกแบบนี้ค่ะ พี่น้ำอ้อยพลังบวกสวัสดีค่ะ ดีทุกอย่างเลยนะแม่งมีการเอาอาจารย์เบียร์ไปอ้างนะเพราะอาจารย์เบียร์คนตื่นทำมาออกรายการมาพูดแบบนี้มันก็เลยมีรายได้น้อยลงไอ้ห่าคนละเรื่องเลยถ้ามึงเจ๋งจริงมึงเก่งจริงมึงไม่ต้องเอาอาจารย์เบียร์มาอ้างคนละเรื่องเลยบ้าบอพี่นกสวัสดีจ้า เอาพี่โหมันหนีแน่ๆคือผมไม่ได้ว่าหรอกพี่มานพว่าพ่อขับแท็กซี่หรือแม่ขายข้าวแกงไม่เกี่ยวหรอกพี่มันเกี่ยวตรงที่มึงมาหลอกเขาว่ามึงเป็นแบบติงลี่หลิวลี่อะไรของมึงเนี่ยโอ้ตายแล้ว พี่ละปีพันบอกฝนตกมากตอนนี้ตกแถวไหนเนี่ยร้านเหล้าหน้ามอเวอร์จินในตำนาน เวอร์จินในตำนานคืออะไรอะฉลาดเกมโกงนะ หนิงแฟนหลานโดนแล้วเหรอโอ้โดนจริงๆเหรอเนี่ย สวัสดีจ้า ล่าสุด ไป แกะตัวสิงที่สระบุรีไม่ใช่เวอร์จิน โอ้แม่งสุดใจตัวนี้ตั้งแต่มันหลอกพระละมันหลอกพระเข้าไปไปยืมตังค์เขาอีก1.2 ล้าน แม่งเอาพระไปจำนำไปเอาเงินถอนจากจำนำไปขายแยกส่วนโอ้โห พี่จูลี่สวัสดีค่ะ ล่าสุด <laughs> โอ้ยรุ่นนี้15 15จะมาไหมเนี่ยต้องหนีแล้วทรงนี้ผมว่าหนีนะล่าสุดไป อ่านแล้วนะ โอ้ตายแล้วนะ สงสารว่ะสงสารว่ะสงสารมาก ทำแบบนี้ไม่ถูกต้องเลยมัน โหนี่มึงแม่ง ทำคนที่เขา มีความศรัทธาเขาเห็นมึงนู่นนี่นั่นนะ ชื่อร้านเขาค่ะเวอร์จินเหรออยู่แถวไหนวะ ผมเคยไปเหรอวะ เราเคยเปิดร้านนะชื่อเวอร์จินเคยไปค่ะเอาเหรอพี่แพรวพราวอยู่ตรงไหนแถวไหนอะนะคำสอนฮวงจุ้ยบางอันใช้ได้จริงนะไอ้เรื่องนี้มันจริงอยู่แล้วเรารู้อยู่ นะ น้องเกือบได้สิงตั้งแล้วค่ะจังหวะคู่หนึ่งแพงจัดเลยสู้ไม่ไหวโอ้โหเคยไปค่ะเฮ้ยร้านมันดังเหรอวะพี่หนูแม่มนี่ร้านไม่ต้องดังแน่เลยเนี่ย นะพอพี่หนุ่ม จะส่งคนไปดูโรงงานอึ้งเลย นะสรุปโกหกหมดเลย นะได้ค่าพระ3ต่อเช็คเด้งอีก7ใบโอ้โห อ้วนหนีไปตั้งแต่เมื่อวานหรือเปล่าใช่ไหม เอาคนที่ เอาอาจารย์เบียร์มาอ้างต้องพิจารณาตัวเองและอาจารย์เดินตามหลักธรรมนะพี่น้ำอ้อยบอกนะ คือมันไม่เกี่ยวอ่ะมึงเอาอาจารย์เบียร์เขาไปอ้างได้ไงว่าเพราะอาจารย์เบียร์เขามาออกรายการมาพูดแบบนี้มันก็เลยขัดความศรัทธาในเรื่องของฮวงจุ้ยแม่คนละเรื่องเลย คนละเรื่องเดียวกันคุณเดียพี่ดูโหนกระแสจบก็รีบมาดูคุณเดีย ดูแค่3รายการดูโหนดูคุณเดียดูอาจารย์เท่านั้นจริงๆโอ้ยขอบพระคุณมากจ้ะนะ กูดูมีคุณค่าขึ้นมาทันทีนะเหมือนชีวิตกูดูมีคุณค่าขึ้นมาทันทีนะ มีดีบ้างไหมเนาะน่าหายากแล้วล่ะยากแล้ว นะไม่มันทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องอ่ะโอ้โหผมพยายามอ๋อร้านปิดไปแล้วเหรอมอรังสิตเหรออ้าวมอรังสิตหรือมอสยามพี่จิ๋วบอกมอสยามเว้ย หน้ามอรังสิตอ้าวตกลงกูจะรังสิตหรือมอสยามดีวะมันคนอยู่คนละที่เลยนะ โอ้ข้อความเยอะมากเลยถ้าอ่านไม่ทันอย่าว่านะ อาจารย์อ๊อด888นะพี่ออยบอกนะนั่นมันน่าเป็นที่มันแทงหรือเปล่าทำไมไม่ แต่งแบบเมื่อเช้าออกพี่กั้งก็นั่งดูโหนกระแสไม่อยากแต่งเลย ดูไปแล้วอินไปด้วยนะ วงการสินแสสั่นสะเทือน นะโอ้ขอบพระคุณมากค่ะนะฟังดูเมื่อวานรู้เลยว่าติดผมว่ามันติดเล่นมากแล้ว ถ้ามันติดมาตั้งแต่วัยรุ่นนะแล้วพอมันมีตังค์อย่างที่ผมบอกเมื่อวานเนี้ยใครฟังเดียจะรู้เลยว่า ถ้ามันมีน้อยมันเล่นเยอะแต่ถ้ามันมีเยอะมันจะเล่นหนักคนพวกนี้คือมันเล่นหนักมากอ่ะคนมันเป็นผีบ้านนันน่ะต้องบอกแบบนี้นะ รังสิตนะเอาตกลงมาอยู่รังสิตนะโอ้โหตายแล้วนะ เมื่อเช้าอย่างสวยติดอยู่แล้วพี่จุ๊บแจงชัวร์พี่ไม่ได้ดูละครค่ะ นะ หน้าโอ้โหตาย โอ้ออสเอ้ยออสแอดจริงๆมึง แม่หนูจะเคยจองราคา 50,000 แต่จองปีนี้ได้คิวปีหน้าเลยไม่เอานะก็เนี่ย มันพยายามเอาความเชื่อไปหลอกแล้วยิ่งพอมันเจอคนรวยๆนะโอ้โหมันใส่ยับเลยนะ แปลว่าไอ้เนี่ยมันต้องมีศิลปะในการพูดที่ดีมากผมเชื่ออย่างหนึ่งนะ ไอ้นี่มันต้องเป็นคนที่พูดหวานล้อมดีมากนะดูท่าทางแล้ว อ๋อเสียพอต้องการคือเลยลงหนักเลยใช่ไหมมีคนออกมาพูดเมื่อ4 วันที่แล้วก่อนรายการโหนว่าติดพนันนะทรงนี้ใช่เลย น้องผัว ฟันธงว่าไม่ใช่แค่บอลอาจจะเป็นโอ้โหนี่น่ากลัวว่ะ ผมกลัวแม่งจะเป็นเจ้าของเว็บเองเพราะว่า มีการบอกว่ามันเคยเปิดบ่อนเปิดโต๊ะบอลในหมู่บ้าน อ๋อทรงมันดีเหรอรวยอย่างเดียวโอ้โห น่ากลัวว่ะวิชาชีพ เวลาตันแล้วก็อย่างเนี้ยจริงเหรอวะเฮ้ยมันต้องลงวิธีนี้พี่โอสวัสดีครับสงสัยเขาลงดะนะ <laughs> อ้าย ขึ้นหน้าแม่งมาเลยอาจารย์คนนั้นน่ะขึ้นมาเลย แม่งแค่ขึ้นมากูผวาสมองเลยเฮียนะเขามีหลักจิตวิทยาถามไม่จริงมีใครในเนี้ยเคยคุยกับเขาไหม พี่ธนพัฒน์สวัสดีครับนิ้วล็อกแล้วค่ะนะมีใครเคยคุยกับเขาไหม ถามไม่จริงอยากรู้จริงเคยมีใครคุยกับมันแล้วเคยเอาสิงมาตั้งไหมหรือแบบเคยเอามันมาดูฮวงจุ้ยไหมในเนี้ยอยากรู้ นะ เขาเคยมาสัมภาษณ์ที่ช่องค่ะโอ้ ไม่มีตัง พวกเรานี่ดีนะพวกเรานี่ถือว่าเป็นคนจนอย่างบริสุทธิ์นะ ทำอะไรพวกเราไม่ได้นะอีเมตงเมตักหาอะไรพวกไอ้ ดิไอคอนกรุ๊ปอะไรเงี้ยทำพวกเราไม่ได้นะ มึงไม่มีสิทธิ์มาขายทองกูมึงไม่มีสิทธิ์มาชวนกูเล่น 250,000 นะแล้วมึงไม่มีสิทธิ์จะให้กูมาซื้อสิงมึงเพราะอะไรเพราะเราจนแบบบริสุทธิ์เราจนแบบถาวรเราจนแบบ <laughs> แบบเบิร์ดเบิร์ดอ่ะเข้าใจป่ะมึงจนแบบเบิร์ดเบิร์ดไม่ทำอะไรเราไม่ได้นะโอ้โคตรดีเลยว่ะ โอ้เฮียเป็นลาภอันประเสริฐของกูจริงๆเลยจริงๆถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐ ถ้าไม่งั้นนะมึงไอ้คนพวกนี้แม่งอยู่ในกระแสกูแน่ท่าทาง แต่ก็ลำบากนะกูเคยล้มละลายมาละกูก็คงไม่เชื่อพวกมึงหรอก ฮะ30,000ละขออีกหน่อยได้ไหมขออีกหน่อยขอต่ออีกหน่อยได้ไหมอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวแม่กำลังมันเรื่องไอ้อ๊อดเนี่ยนะขออีกนิดเดียวนะอย่าว่ากันนะอย่าว่ากันนะเคาะหน้าจอไปก่อนอย่าว่ากันแต่จะบอกเลยว่าไม่มีอะไรที่ไม่จะเจ็บปวดขนาดนี้แล้ว ผมบอกเลยแล้วมีแค่10คนด้วยกูจะบอกแค่นี้นะ มึงมีตายกันนะมีตายกันแน่นอนกูกล้าพูดเลยแต่ขออีกนิดนึงเถอะคือไอ้อ๊อดนี่นะมันทำทุกอย่างในเวอร์ชั่นเดียวกัน แล้วผมก็เชื่ออย่างที่ พี่เอ๋กับพี่แก้วพูดคือมันน่าจะใช้รูปที่เป็นการส่งลำเลียงสิงห์กิเลน บนเรือ ส่งให้ทุกคนถ้าเอาจริงๆมาเปิดดูนะผมว่ารูปไม่ต้องเหมือนกัน เชื่อผมดิ โอ้โหนี่แล้วเมื่อวานเราฟังมันน่ะ เราฟังมันที่มันแบบโฟนอินมาโอ้มันพูดเหมือนมันแบบมันนู่นมันนี่มันอยู่ในระบบมันโอ้โหนู่นนี่นั่นแต่พูดตรงนะเมื่อวานที่ผมฟังโฟนอินผมก็รู้ว่าไอ้เหี้ยเนี่ยโกหก ผมรู้เลยว่าไอ้เนี่ยโกหก และโกหกไม่เท่าไหร่เสียโกหกไม่เนียน ชื่อชิปปิ้งมีหลายบริษัทแต่มึงบอกว่ามึงแม่งต้องไปค้นแปลว่ามึงไม่ใช่ละ ถ้าเกิดมึงใสจริงนะมึงจะต้องเตรียมตัวเพราะมึงจะต้องพูดกับกรรชัยกำเนิดพลอย แล้วมั่นใจว่าตอนนี้หนี นะครับฝากพี่ๆเจ้าหน้าที่สอบสวนกลางไปดักได้เลยนะแม่งหนีแน่นอน นะ แล้วยิ่งสลักในเมืองไทยผมมั่นใจตัวหนึ่งนะ ไม่กี่ตังค์หรอก แต่แม่งบอกราคาแบบโอ้โหน่ากลัวมากเมื่อวานพี่หนุ่มจะส่งทีมงานไปจีนเดินทางตอนนี้ผมว่าแม่งหนีแล้วนะแล้วใครนะพาไอ้อ๊อดหนีนะมึงเตรียมตัวติดคุกกับมันด้วยนะกูจะบอกให้ นะและอีกเรื่องหนึ่งนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ถ้าฟังอยู่ คนที่รับซื้อพระหลวงพ่อปานจากไอ้อ๊อดไป คุณมาแสดงตัวแล้วรีบเอาพระมาคืนนะ เพราะไม่งั้นคุณจะรับซื้อของโจรเดี๋ยวคุณจะซวยนะเว้ยกูจะบอกให้ รับซื้อของโจรเลยนะครับผมจะบอกให้ คุณต้องรีบเอาไปคืนก่อนที่คนในรายการจะไปแจ้งความ ที่กองปราบผมพูดแค่นี้ เขาฟังอยู่2 ปี ตอนสร้างบ้านแต่ไม่มีเงินเลยไม่ไปต่อ นะแต่ฟังเขาทุกตอนใน YouTube โอ้ยพี่หนิงเอ้ยมึงเอ้ยเกือบแล้ว ผมว่าแม่งจ้างหลักพันมากกว่า เขามาเป็นแขกรับเชิญรายการพี่โก้ธีรศักดิ์ค่ะพูดดีหวานล้อมไอโก้โดนมาเนี่ย ไอโก้โดนหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้นะ โก้นี่มันมีความเชื่อเรื่องพวกนี้เยอะมากนะผมจะบอกให้นะโดนหรือเปล่าเนี่ย นะพระองค์ดาราแบบนี้นะตายไม่ยากนะ 40,000 แล้วโหกู 50,000 <laughs> แล้วด้วยเอายังไงดีวะ คือผมไม่ได้หลอกนะแต่ไอ้อ๊อดมันอยู่ในสารระบบอยู่ไงถ้าเกิดผมทำไปตอนนี้เดี๋ยวมันคนมันจะด่าผมหรือเปล่าวะ คุณจะด่าผมหรือเปล่าง่ายๆคุณจะด่าไหมถ้าไม่ด่า ผมได้เลยนะแล้วผมสามารถกลับมาที่ไอ้อ๊อดต่อได้นะ อ๋อแกเป็นพิธีกรโก้ใช่ไหมเพราะว่าผมว่าไอ้นี่เวลามันเจอใครนะที่เป็นดารานะมันจะต้องสร้างโปรไฟล์ในการที่จะไปดูบ้าน มันจะขอไปดูบ้านดาราเพื่อสร้างโปรไฟล์ผมว่าไอ้นี่ไม่เป็นแบบนี้เป็นแนวนี้แน่ๆช่วงนี้อาจารย์ลืมดูฮวงจุ้ยตัวเองนะ ตอนนี้กูว่าเสาไฟฟ้าอยู่บ้านมึงอะอยู่กลางบ้านแล้วตอนนี้นะ 60,000 ใจ600 ใจ คนดูเป็นพันเลยนะดูรายการมันตลอดกำลังมันขออีกนิดเดียวเหอะอย่าว่าเลยกูกราบแล้วตอนแรกว่าจะเดี๋ยวอีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวนะ เดี๋ยวได้แน่นอนไม่ต้องกลัวตั้งใจสัญญาลูกผู้ชายสัญญาด้วย4 นิ้วลูกผู้ชายมีสิทธิ์ทรัพย์สินผมไม่ได้แล้วพี่ไม่ได้แล้วทรัพย์สินแม่งแปรสภาพหมดแล้ว แล้วถ้าเกิดมันเป็นคนดีจริงๆนะ ถ้ามึงอะนะไปเอาพระออกมาจากที่มึงไปจำนำ3 ล้านไปเอาออก4 ล้านมึงต้องเอาพระทั้งหมดเนี่ยคืนเขา มึงไม่ทำอ่ะ เคยไปดูบ้านพี่หนุ่มสันติสุขอ้าวชิบหายเลยพี่หนุ่มกู นะดูครับเห็นในข่าวพี่เดียไปก็ไปช่อง3ด้วยเจอพระปีนเสานะ ต่อเลยครับกำลังเพลินมันกำลังมันนะเนอะนิดเดียวเองนะซับโหผมว่าแปลงหมดละ แปลงหมดละ แล้วเงินเนี่ยผมว่ามันถูกถ่ายเทไปเพราะ ส่วนหนึ่งอ่ะผมว่าต้องเกิน 60% ถ่ายเทไปกับการพนันเพราะไอ้นี่ถ้าท่านจะเล่นหนัก เล่นหนัก เลี้ยงหนัก เลี้ยงหนักเล่นหนัก ว่ะมันไม่ได้ไปช่วยเขาเนี่ยอันนี้ถูกต้องเลยแบ่งหัวหมอทุกคนคือเหยื่อของมัน นี่คือเหยื่อของมันจริงๆนะติดหนี้หลายช่วง เคยไปดูบ้านพี่หนุ่มกรรชัยด้วยค่ะย้ายไปอยู่อะไรวะ ย้ายไปดูฮวงจุ้ยแทนนั่นแหละไปดูฮวงจุ้ยให้ป๋าเบียร์ ไอ้บอสพอแต่ผมว่าแม่งหนีว่ะ หนีผมดูแล้วฉ้อโกงประชาชนแน่ๆคือต่างกรรมต่างวาระ20 ปีพี่วลัยวันสวัสดีเสียงหนักเลยมีแรงผลักดันเลยต้องรีบรับโอ้โหแต่มันไม่ได้นะมึงไปทำแบบนี้กับเขาไม่ได้นะ มึงจะไปเล่นมึงเสียมึงจะอะไรกูไม่ว่าหรอกแต่คำถามคือมึงมาสร้างความเดือดร้อนให้สังคมอ่ะ มึงเอาโปรไฟล์มึงที่มึงแม่งไปนั่งออกรายการจ่ายตังค์แล้วมึงมาทำแบบนี้ไม่ได้นะมึง ทุกคนน่ะ เขาเชื่อมึงเพราะว่ามึงไปบอกเขาว่าเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้อ่ะ โอ้โหตายแล้ว สงสารโอ๊ตสงสารโอ๊ตมันนะ แล้วมันก็ยังใจดีให้พระไม่เท่าไหร่มันยังให้ยืมตังค์ไปอีก1.2 ล้านนะ มึงต้องพูดแบบไหนวะ กูอยากรู้มึงพูดยังไงวะมึงเอาพระเขาไป2 รอบ6 ล้านกว่าแล้วมึงไปยืมตังค์เขาอีก1.2 ล้านว่ะมันเป็นไปได้ยังไงวะ เขาคงมองที่โปรไฟล์มันนะขับรถหรู นะพูดจาดีหรอ ถามครับเป็นพระขึ้นศาลได้หรือเปล่าครับ มันผมว่า เขาต้องเข้าไปในกระบวนการของทางสำนักพุทธพี่นะ500ใจพี่แดงขอบพระคุณมากผลจากการกระทำโอ้โหนี่ชัดเจนมาก อันนี้ถือว่าชัดเจนมาก ขอบคุณบิ๊กเกียนว่ะโอ้โหบิ๊กเกียนนี่ ช่วยสังคมหลายเรื่องแล้วนะเขาเชื่อถือใช่ไหมแต่เชื่อถืออย่างนี้ก็ไม่ไหวบาดูโหกระแส มากินเอารูปที่ถ่ายคู่ทนายไพศาล พี่เอไพศาลเนี่ยเกือบซวยกูจะบอกให้เกือบซวยจริงๆวันเนี้ยพี่เอแม่งแบบ ยอมใจพี่เอแม่งเกือบจริงๆนะ ความผิดชัดเจนทำไมตำรวจถึงไม่จับครับคุณเดียผมว่าตอนเนี้ย เขาซุ่มอยู่แล้วผมว่าเขารู้อยู่แล้ว แล้วเขาน่าจะซุ่มตั้งแต่ทางผบ.ตร.พี่ต่ายเนี่ย เขามอบหมายงานให้พี่อ้อ อัคเดชยังไงอะนะ สินแสร้อนตัวกันเป็นแถวตอนนี้มีสะดุ้งกลัวมีสะดุ้งกันหมดอะ ล้างผ่านแค่ครอบครัวก็แย่แล้วนี่มันล้างผ่านคนอื่นไปทั่วนะ พระขึ้นศาลได้ไหมคือจริงๆไม่ได้แล้วครับนะเขาไม่เอาขึ้นศาลเขาเลยครับนะ หนีอาจรอดเจอคุกจริง5 ถึง 7ออกมาสบายเหมือนเดิมคนไทยใจพุทธลืมง่ายนะพี่เบญจมาศบอก มันบอกเป็นตีลี่รุ่น15มึงอะสบายดีแล้ว15นี่คือ15ปีถึง20ปีอะต้องโดนกระโถนนะใคร จะอยู่ล่ะคุณเดีย มันไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วมั้งนะไม่ตำรวจเขาล็อกอยู่แหละไม่ต้องกลัวเขารู้อยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วว่าจะหนีเขาล็อกอยู่แล้วไม่ต้องกลัว น่าเสียดายศาสตร์ความรู้นะมันมีศาสตร์จริงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยตอนเนี้ยพี่สามันรู้เรื่องจริงหรือเปล่ายังไม่รู้เลย นะน่าจะติดพนันอย่างแรงผมก็ว่านะอัครเดช พี่อ้ออัครเดชพี่มนต์ศรี ไม่กลัวหมอดูเพ่นหนี <laughs> พี่ด่ากูไม่กลัวแม่งหรอกมาแล้วกูจะด่าให้สารวัตรแจ๊แอบซุ่มอยู่นะพี่หนูแหม่มบอกสู้ติดแน่แพ้ติดนานถ้ายอมสารภาพติดพอประมาณแต่อันเนี้ยกูว่า20เป็นพระผิดก็ต้องขึ้นศาลแต่อาจต้องสึกก่อนใช่ไหมอาจจะเป็นไปได้ต้องจับสึกก่อนนะขึ้นได้นะแต่คดีแต่ละข้อหาแต่ถ้าเกิดไอ้พระหาเนี่ยนะแม่งโดนอาญาแน่ ฮะ ไม่คิดว่าเรื่องศาสตร์ คิดว่าไม่รู้ศาสตร์จริงผมว่าไม่รู้หรอก มันหนีก็ยากอยู่ค่ะเฮียถ้าติดหนี้บ่อนมันจะรอดเหรอ พี่เมียไม่ไปกองปราบเหรอไม่ผมเหรอ สารวัตรแจ๊ะรอ พี่วีรยาบอกว่าไอเดียผีบันนัน สมัยเรียนเปิดร้านเหล้าจะเอาเวลาไหนไปเรียนติดบอลขนาดนั้น เป็น FC อาจารย์อ๊อดมาตั้งแต่ตอนโควิดไม่น่าเชื่อเลยนะ เป็นต่อไปเจ๊เผื่อจะได้สิงได้กิเลมาอยู่บ้าน นะเป็นต่อไปตอนนี้จะส่งตำรวจไปดูแลอาจารย์เบียร์บ้างแล้วนะอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปวันที่12ช่วงบ่ายนะครับ12 วันอังคารมั้งอังคารที่12นะผมจะไปช่วงบ่ายนะไปหาอาจารย์เบียร์เอากระโถนไม่ให้แกไปหล่อเอาตั้ง7องค์โอ้โหแม่งแล้วแม่งไม่จ่ายเช็คลงเช็คเด้ง นี่มันรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าหรือเปล่าว่ายังไงก็โดนหรือเปล่าวะ เล่นบอลเปิดร้านนะ โอ้กูฟังแล้วแบบกูเห็นแล้วกูมึนว่ะ จริงๆว่ะมึนกับไอ้อ๊อดนี่นะจริงๆไม่คิดว่ามันจะเป็นขนาดนี้ว่ะ นี่มันแบบเรื่องแม่งแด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 งเลยนะ สงสารมากเลยว่ะสงสารพี่ๆที่แม่งโดนไอ้ห่าเนี่ยผีไม่ดันเข้าสิงแล้วมันไปพูดในอารมณ์ว่าเนี่ยมันตอนนี้ความศรัทธามันน้อยลงนู่นนี่นั่นเพราะอาจารย์เบียร์คนตื่นทำให้คนละเรื่องเลยมึงไปโยงสมั่วเลยฮะ18 มงกุฎว่ะ นะ ตายแล้วสังคมนี้มันอยู่ยากนะ จัดการพระกับทรวยทีครับเอาไม่ต้องห่วงครับพี่ นะรับทราบครับไม่ต้องห่วงพี่ไม่ต้องห่วงนะครับผมจัดการแน่นอน นะแต่ตอนเนี้ยโอ้โห ผมประธานเองคนเดียว รถน้ำรถต่อผูนะหมอฮวงจุ้ยนะ อ๋อพี่ประธาน เปลี่ยนชื่อยุเป็นคนตื่นเต้นเจอกาแฟดีนะ ป้า มาเมื่อวานคนเดียว60 กว่าล้านนะป้าใช่ไหมสงสารผมว่าแม่งคนแม่งเสียหายเยอะ มากนะหลายคนมากพี่พิกุลทองสวัสดีขอบพระคุณมากค่ะ เสียหายแต่ละคนนะโอ้โหแต่มันเสียหายทีมันเล่นที200,000 200,000 200,000เหมือนมันมีตัวเลขอยู่ในใจนะ มันเจอเสร็จนะแม่งมองพื้นที่มองนู่นมองนี่เสร็จแม่งขยุ่มเขาเลย มันขยุ่มเขาเลยนะ น่ากลัวว่ะ มิตรเรียกพี่มิจฉาชีพไปดิ หนีกับติดถ้าเลือกติดอาจจะปลอดภัยกว่ามีงานให้ทำพูดเยอะเลยต้องทำร่างทรงเริ่มออกอีกแล้วร่างทรงมาอีกแล้วเหรอโอ้ยกูนะ มีพี่หลายๆคนทักมาหาผมนะพี่เดียขอบพระคุณมากนะที่พี่เดียช่วยสังคมบอกผมไม่ได้ช่วยมากหรอกอะไรที่ทำได้ก็จะทำผมนะพี่วีเล่าติดบอล นะ สรุปคือติดการพนันเหรอครับสรุปคือติดการพนัน 100% สรุปให้เลยหินจ้างเพื่อนแกะนะ <laughs> แม่งกิเลนกูจากเมืองจีนไอ้เหี้ยอยู่ดีๆแม่งอยู่สระบุรีโอ้ตายแล้วมึงเอ้ย น่ากลัวว่ะผู้เสียหายจะได้เงินคืนไหมโอ้โหลำบากนะผมดูแล้วเส้นทางการเงินมันถ้ามันไปอยู่กับการพนันก็ไม่น่ารอดนะ ได้ข่าวมาหลังๆเนี่ยนะครับมีแม่ทีมนะเมียฝรั่งเนี่ยได้ข่าวว่าจะหนีไปปอยเปตไม่ต้องหนีนะเขาดักรออยู่นะลูกนะ เมียฝรั่งของแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์นะไม่ต้องหนีนะลูกเชื่อเหอะเชื่อพี่เดียดูปากพี่เดียนะลูกนะเขาได้ข่าวมาหมดแล้วนะอย่าหนีลูกอย่าหนีนะ รับโทษรับทันมาเถอะลูกนะพระปีนเสาปีนต้นไม้เขาจะกลายมาเป็นคนปกติไหมปกติมันก็ไม่ปกติอยู่แล้วนะไอ้พระองค์เนี้ยนะหลอกลวงประชาชนติดพนันแน่นอนนะไม่มีแล้วเงินคิดว่า ไม่มีหรอกครับพี่หญิงหญิง หมดแล้วครับหมดแล้วครับผมบอกพี่หญิงหญิงได้เลยครับ พวกที่ไปหงายเงิบนะ ตลาดปีนังคลองเตย ของนำเข้าจากจีนจะเอาอะไรนี่พี่เขาบอก นะมึงจะเอาอะไรเดียปีนังคลองเตยเพียบถึงจะรู้ช้าแต่ตอนนี้ตาสว่างว่าเอาครับว่า เอาว่าใครมีญาติพี่น้องที่เคยโดนไอ้สินแสชั่วเนี่ยนะหรือไอ้อ๊อดเนี่ยนะ หลอกให้ซื้อนะไปแจ้งความ เชื่อผม พ่อของเขาแก่มากไอ้เรื่องพ่อเขาเราไม่ยุ่งเรื่องของเขานะ ตุ๊กกี้ช่วยน้องสามีไว้โชคดีมากโอ้โหโคตรโชคดีเลย ตุ๊กกี้ที่สองเรื่องนะ เรื่องเสื้อวินเทจกับเรื่องนี้นะ ตุ๊กกี้น่ารักมากพวกนี้ยิ่งเสียมันยิ่งเล่นนะสงสารผู้เสียหายมากโอ้โหหมดหัวเลยว่ะ ช่วงนี้แมนยูใจหนักพี่จรัญใจเย็นผมไม่ได้เล่นบอล นะผมชอบอาร์เซนอลแต่ไม่เคยเล่น นะ ติลี่ฮวงจุ้ยนะมึงตอนนี้มึงไม่ต้องดูใครแล้วมึงดูตัวเองแล้วไอ้อ๊อดเอ้ยแสดงว่ามันไม่เก่ง ของบอลมันต้องโค้ชนะจริงๆ อันนี้พี่เป็นยักษ์กินเนื้อ พิมพ์ดีมาก ถ้ามึงเก่งจริงมึงจะไม่โดนโต๊ะแดกเพราะมึงต้องมีศาสตร์ในการป้องกัน อันนี้จริงเก่งจริงเก่งจริง นะพี่แดงว่า 1.1K หัวใจอ๊อดอีโว <laughs> สบายนะมึง